ขุดมันขึ้นมาจากหลุมค่ะ เป็นหนังที่บรรยากาศชวนหลอน ทั้งในเรื่องของ location งานภาพ เสียงประกอบค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่น่าไว้วางใจ รวมไปถึง สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า ขุดมันขึ้นมาจากหลุม
이상한 집안에 다녀왔거든요. 밑도 끝도 없는 뭐 그냥
부자의
살았지만 여긴 도저히 못해 못 숨기는 거 있죠. 무슨 말이야? 자기 헤어졌다니. 니들 다 죽어.
뭐가 나왔다고 만 게.
ก็เป็นหนังสยองขวัญสัญชาติเกาหลีเรื่องล่าสุดค่ะ ที่กระแสดีมากๆในช่วงเปิดตัวที่ผ่านมา ด้วยเรื่องราวสุดระทึกขวัญค่ะ ผสมกับความสยองชวนขนลุก เมื่อจู่ๆค่ะ ถูกว่าจ้างให้ย้ายหลุมศพ แต่ดันกลายไปปลุกอะไรบางอย่างให้ขึ้นมาจากหลุมค่ะ จนนำไปสู่ความลุ้นระทึกที่เกินจะควบคุมได้ กำกับโดยจางแจฮยอนค่ะ พร้อมกับทีมนักแสดงตัวตึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิมโกอึน อีโดฮยอน ชเวมินซิก ยูแฮจินค่ะ ตัวหนังนะคะก็มีความยาว สองชั่วโมง สิบสี่ นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ ขุดมันขึ้นมาจากหลุมค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่กำลังโดนวิญญาณร้ายหลอกหลอนคนในตระกูลค่ะ จึงเรียกร่างทรงคู่หูอย่างฮวาริมและบงกิวมาทำการช่วยเหลือค่ะ แต่งานนี้นะคะ หนักหนากว่าที่ทั้งคู่จะรับไหวค่ะ จึงขอความช่วยเหลือจากซางด็อกหมอฮวงจุ้ยและสัปเหร่อยองกึนค่ะ มาดำเนินพิธีการขุดศพเพื่อแก้อาถรรพ์ให้กับครอบครัวนี้ แต่การทำพิธีกรรมนี้ค่ะ กลับกลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาจะจำไปตลอดชีวิต เมื่อสิ่งที่ขึ้นมาจากหลุมไม่ใช่วิญญาณทั่วไปค่ะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ เนื้อหาที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ มีการสปอยเรื่องราวเล็กน้อยค่ะ ใครที่ยังไม่ดูพอสไว้ก่อนนะคะ เป็นหนังที่สนุกแล้วก็ชวนหลอนได้ประมาณนึงเลยค่ะ ภายใต้บรรยากาศวังเวงแบบไม่ชอบมาพากล ที่ค่อยๆไต่ระดับความน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆ จนพีคสุดโหดในช่วงท้ายๆค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เน้นหลักๆไปที่เรื่องราวของวิญญาณเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ตัวหนังเนี่ยยังมีกลิ่นอายของหนังสืบสวนและหนังแนวปีศาจเข้ามาผสมปนเปไปด้วยค่ะ ขุดมันขึ้นมาจากหลุมนะคะ ก็แบ่งการเล่าออกเป็น หก บทค่ะ ซึ่งในแต่ละบทนะคะ ก็ล้วนประกอบไปด้วยเหตุการณ์ที่น่าติดตามค่ะ โดยชื่อในแต่ละบทนะคะ มันคือ keyword สำคัญค่ะ ที่ตัวหนังเนี่ยกำลังจะดึงผู้ชมให้ไปสู่จุดสยองขวัญค่ะ หลักๆนะคะ คือการนำเรื่องของความเชื่อค่ะ เกี่ยวกับโลกวิญญาณ พิธีกรรมต่างๆของเกาหลีนะคะ ทั้งการขุดศพ พิธีเข้าทรง ผ่านตัวละครที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทรง ซินแส และสัปเหร่อค่ะ จังหวะการหลอกของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ได้เน้นให้เราเห็นผีแบบเต็มๆจอค่ะ แต่กลับเป็นการปรากฏตัวแบบเนียนๆ อย่างการสะท้อนบนกระจก หน้าต่างจอทีวีนะคะ ที่ต้องแสดงการเล็งด้วยสายตาประมาณนึง ถึงจะเห็นในช่วงแรกๆค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เริ่มปรากฏให้เราเนี่ยเห็นมากขึ้นแบบ non stop ค่ะ รวมไปถึงจังหวะการหลอกล่อให้คนดูรู้สึกว่าใครผีใครคนนะคะ อย่างซีนที่หัวหน้าครอบครัวค่ะ กำลังที่จะโดนวิญญาณปู่จู่โจมนะคะ ในขณะที่สัปเหร่อเนี่ยกำลังเข้าไปช่วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นซีนที่ทำให้เราเนี่ยหลอนได้จริงๆค่ะ ครึ่งหลังของตัวหนังค่ะ ก็เริ่มใส่เรื่องราวของการสืบสวนค่ะ เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในหลุมศพค่ะ ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวประวัติศาสตร์ของเกาหลีค่ะ ในยุคที่เกาหลีโดนญี่ปุ่นบุกยึดดินแดนค่ะ ความเจ็บปวดของชาวเกาหลีนะคะ ซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้มีการบันทึกถึงการปักเสาเหล็กค่ะ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่ต้องการให้บริเวณนั้นปกคลุมไปด้วยพลังงานด้านลบค่ะ ก็กลับกลายเป็นความน่าสนใจนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอินกับเรื่องราวลึกลับเหล่านี้ค่ะ ตลอดจนการสร้างปีศาจร่างมหึมาเนี่ยค่ะ มาสร้างซีนชวนผวาในช่วงท้ายๆของเรื่องค่ะ ดีน่าสยดสยองเลือดสาด ในการฆ่าเหยื่อแต่ละรายค่ะ ที่ให้ฟีลคล้ายๆหนังไล่เชือด อีกส่วนนะคะที่กลายเป็นส่วนประกอบสำคัญของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือการรวมทีมนักแสดงสองรุ่นค่ะ โดยฝั่งรุ่นเก่านะคะ อย่างชเวมินซิกค่ะ ที่ต้องมารับบทสัปเหร่อถ่ายทอดอารมณ์และสีหน้าออกมาได้ยอดเยี่ยมไร้ที่ติค่ะ ตีบทแตกทุกคาแรคเตอร์ ตัวละครสำคัญเลยค่ะ ในการดำเนินเรื่องราวยูแฮจินค่ะ ตัวละครเสริมให้กับเรื่องราวมีความหลากหลายทางอารมณ์มากขึ้นนะคะ ก็แสดงออกมาได้ดีเช่นกันค่ะ ส่วนฝั่งนักแสดงรุ่นใหม่นะคะ อย่างคิมโกอึนค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะว้าวมากๆสำหรับการแสดงเป็นคนทรงค่ะ ในการถ่ายทอดอารมณ์สีหน้าแววตาได้น่าขนลุกนะคะ จนเราเชื่อหมดใจว่าเธอคือคนทรงตัวจริงค่ะ ส่วนหนุ่มหล่ออย่างอีโดฮยอนค่ะ แสดงออกมาได้สมน้ำสมเนื้อพอๆกับคิมโกอึนเลยนะคะ โดยเฉพาะซีนตีกลองร้องประสานเสียงในพิธีเข้าทรงค่ะ หรือแม้แต่ซีนโดนผีเข้าในช่วงท้ายๆ ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมค่ะ รวบรวมแล้วนะคะ ขุดมันขึ้นมาจากหลุมค่ะ เป็นหนังที่บรรยากาศชวนหลอน ทั้งในเรื่องของ location งานภาพ เสียงประกอบค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่น่าไว้วางใจ รวมไปถึงเรื่องราวนะคะ ที่มีความซับซ้อนในการสืบหาความจริงไปพร้อมๆกับความสยองขวัญค่ะ ที่ค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ ตลอดจนทีมปราบผีนะคะ ซึ่งนักแสดงแต่ละคนเข้าถึงแล้วก็สวมบทบาทได้ยอดเยี่ยมค่ะ จนทำให้เราเนี่ยลุ้นเหงื่อแตกตลอดทั้งเรื่อง สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ ชอบนะคะ เอาไปเลยค่ะ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ ค่ะ ทั้งหลอนทั้งสยองจนขนหัวตั้ง ชเวมินซิก คิมโกอึน top form จนละสายตาไม่ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปพิสูจน์ความสยองขวัญก็ไปดูกันได้แล้วที่โรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ แล้วไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ